ครับในช่วงนี้นะครับหลายคนกังวลเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะครับเนื่องจากฝนตกหนักมา 3-4 วันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อคืนนี้ครับ ก็ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานและที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีก็ทำให้เกิดน้ำหลากครับ เมื่อคืนนะครับมีฝนตกหนักราวๆ115 มิลลิเมตรในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับทำให้เกิดน้ำในคลองลำพญาธานหรือคลองยางแห่งนี้ครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับอย่างที่เห็นแล้วก็น้ำแดงนะฮะลงมาจากเทือกเขาก็เอ่อล้นท่วมบ้านประชาชนในพื้นที่บ้านขุนศรีหมู่ที่2ท่วมในพื้นที่บ้านบุพรามหมู่ที่3บ้านวังขอนแดงหมู่ที่6บ้านทับลานในหมู่ที่10ด้วยนะครับก็ได้รับความเดือดร้อน28หลังคาเรือน ทางเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจปภ.เขต3และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็รีบให้การช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายประชาชนที่อพยพให้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาที่อยู่บนหลังคานะครับก็อพยพลงมา พื้นที่ที่ปลอดภัย ทางด้านของระดับน้ำตอนนี้เนี่ยในคลองนะครับก็เริ่มลดลงเพราะว่าฝนหยุดตก แต่ยังคาดว่าระดับน้ำอาจจะลดลงเข้าสู่สภาวะปกติ ช่วงค่ำๆของคืนนี้นะครับถ้าหากไม่มีฝนตก ทำให้น้ำเนี่ยเพิ่มปริมาณมากขึ้น